สวัสดีครับผมจารย์ต๊ะผีแดงนะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับผลบอลเมื่อคืนนะครับ VIP 1 ตัวของเรานะครับ กินเต็มเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เรามี 3 ตัวชอบ 3 ตัวทำเงินตัวไหนกันบ้างนะครับ ไปกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่นี้นะครับพลาดไม่ได้นะคู่ระหว่างแมนซิตี้เจอสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับผมฟันธงให้นะครับเล่นในบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนฟันธงให้ลองไปเลยครับฟันธงให้ลองไปเลยครับส่วนคู่ที่2นะครับลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับคู่ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอฮัลซิตี้นะครับคู่นี้นะครับมองไปที่เจ้าบ้านนะครับฟันธงนะครับต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมส่วนคู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายไปกันที่ลีกวันอังกฤษนะครับคู่ระหว่างวีแกนแอตแลนติกนะครับเจอครูนะครับเราฟันธงให้นะครับต่อวีแกนแอตแลนติกนะครับส่วนบอล VIP 1 ตัววันนี้นะครับที่ชอบมากๆเลยนะครับก็คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมให้เป็น VIP ประจำวันเลยนะครับใครที่ชอบผมนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจารย์ต๊ะผีแดงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ